สิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับ ทุกคนจะได้รู้จักผมมากขึ้นอุ้ย
อุ้ย มีคนโดเนทให้ด้วย
คุณซับขอบคุณ donate สำหรับยี่สิบ บาทครับ
ขอบคุณครับ
แง่ผมไม่มีตังค์ไม่เป็นไรครับคุณนิก
รับวันเดย์ของชินคุง
ไม่ขอบคุณครับ คุณยามดา
อุ้ยมีคนโดเนทให้ด้วยขอบคุณคร
อุ้ย ขอบคุณครับ ใจเย็น ทุกคันใจเย็น
บ
พี่จ้าตัวแตก
พี่จ๋าตัวเตะใจเย็นๆนะ <laughs> คนนี้คือใครนะครับ อุ้ย
อุ้ยมีคนโดเนทให้ด้วย
คุณยมดาขอบคุณสำหรับห้าสิบบาทครับ
ขอบคุณครับ
ทางผมเพิ่งปลิวไปกับหูฟังเมื่อวาน หลังจากเลิกไลฟ์เป็นอีกไลฟ์หนึ่งนะครับทุกคน ทุกคนใจเย็นๆ
อุ้ย มีคนโดเนทให้ด้วยขอบคุณครับ
<coughs>
ไม่ไหวแล้ววะ
ไม่ ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณโซกะสำหรับ สิบเอ็ด บาทนะครับ ทุกคนใจเย็นๆนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรบวกลบนะทุกคนไม่ต้องห่วง
อุ้ย
<laughs> คุณชินนี่อุ้ยขอบคุณสำหรับ
มีคนโดเนทให้ด้วย
donate ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับ
ปู่ชิน
ปู่ปู่ชินอะไร ผมไม่ใช่ปู่ ผมอายุแค่ ยี่สิบ ปีอะทุกคน ไม่ใช่ ยี่สิบ ล้าน ไม่มี ยี่สิบ ล้าน มีแค่ ยี่สิบ ปีเชื่อ อ๋อ ลุงชินใจเย็นๆนะทุกคน <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลฟ์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Shion Kuragami คนนี้ด้วยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไลฟ์นะครับอีอีแล้วก็ความสูงของผมนะครับ แน่นอนคนอย่างเราแล้ว
อุ้ย
อายุยี่สิบปี
มีคนโดเนทให้ด้วยขอบคุณคร
ขอบคุณสำหรับ donate นะครับ
ับ
ใครเอ่ย หยุดปาเงิน
อีแก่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 
เดี๋ยวโซกะ ผมไม่แก่ ผมไม่แก่นะทุกคน ไม่แก่ ไม่เคยแก่ เชื่อครับ แต่ว่าขอคะแนนของแต่คุณโซกะคืนได้ไหมครับ <laughs> ไปคุยกับคุณโซกะนะครับ ไม่แบบ คือแบบ คือแค่ผมยืนลุกขึ้นยืนอะทุกทุกคนก็มองเห็นผมแหละ
อุ้ย มีคนโดเนทให้ด้วย
คือไม่ว่าคุณอยู่ไหนทุกคนก็จะเห็นผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับ donate นะครับ ทุกคนหยุดปากันก่อน